สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาบัง B1 นะครับ วันนี้มาแนะนำหนอนนะครับ นี่คือหนอนใน สวนมันอยู่ในสวนยางนะครับ มันจะเกิดขึ้น ตามฤดูกาลนะครับ เมื่อถึงฤดูฝนช่วง กลางปีนะครับ <coughs> หนอนพวกนี้จะมีนะครับ ในสวนยางที่ชื้นเยอะนะครับ <coughs> มันจะมีเยอะนะครับ ถ้าที่สวนยางที่ อ่าอากาศไม่ชื้นเท่าไหร่มันมีน้อยนะครับ หนอนพวกนี้มัน ไม่คันนะครับ นี่ครับ มันจะขึ้นตามต้นยางนะครับ มันไม่รู้มันมากินอะไรนะครับเปลือกยางหรือเปล่านะครับ <coughs> มัน มีเยอะนะครับ นี่สวน อาบังบีสองนี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ <coughs> มันเป็น ที่โล่งนะครับ ถ้าเป็น อ่าที่ มืดทึบสักหน่อยนะครับมันจะมีเยอะนะครับ กำลังมองหาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เดิน หาดูนะครับโอ้ นี่ครับเจอแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ตัวนึงครับโตนะครับตัวนี้ โอ้ ตัวนี้โตนะครับหลายวันนะครับ มันจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็โตนะครับ นี่ครับ ภาคใต้มันจะมีนะครับ แต่ ภาคอื่นไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับถ้ามีก็คอมเมนต์ บอกกันมาด้วยนะครับ มันจะมีช่วงฤดูฝนนะครับช่วงกลางปีนะครับ แต่พอหมด ช่วงกลางปีนี้ก็มันจะไม่มีแล้วนะครับ ไอตัวที่ มัน คันมันจะ มี รูปแบบอีกอย่างหนึ่งนะครับ พวกนู้นเวลาโดนมันจะคันนะครับ มันจะอยู่ที่ต้นยางที่เราไม่ค่อยได้กรีดนะครับ หรือในจอกยางที่ไม่ค่อยได้กรีดนะครับไอ้พวกที่มันคันๆนะครับ ใน ขี้ยางอะไรอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ไม่มีนะครับ นี่ฝีมือบัง บีสองนะครับ กรีดยางแบบนี้ไม่รู้เขาเรียก กันทิพย์หรือเปล่านะครับ ไม่มีนะครับตรงนี้นะครับ มีน้อยนะครับ บางสวนมีเยอะนะครับ สวนที่ มัน รกๆนะครับ ที่ป่ามันทึบ มันจะมีเยอะนะครับ นี่ครับ มาชมสวนชมหนอนกันนะครับ ดูครับ ดูนะครับ หน้าตาเขาครับ นี่โดนได้นะครับ ผิว ไม่คันนะครับ ขนมันไม่ไม่คันนะครับ แต่ไม่รู้ ใต้ท้องมันคันหรือเปล่านะครับ หรือว่าคนไม่แพ้ แต่มันไม่คันนะครับ เคยโดนเยอะ นี่ครับ ขนมันก็ หลุดง่ายนะครับ ดึงนิดเดียวขนหลุดเลยนะครับ ลงไปนะครับ ไม่รู้พอมันโตขึ้นมันจะเป็นอะไร แต่ว่า ส่วนมากมันจะตายไปเลยนะครับ ขนหลุดไปแล้วนะครับ ครับ ส่วนนี้หนอนไม่หนอนคันก็ไม่ค่อยมีนะครับ นี่นะครับโชคดีของท่านผู้ชมนะครับ ได้มาเจอตัวเล็กๆมันนะครับ นี่ครับ นี่ตัวเล็กนะครับ มัน มันน่าจะมากินเปลือกยางนี้นะครับ หรือไม่ก็ตะไคร้นะครับ ที่ เกาะตามต้นยางนะครับ แล้วก็ กินจนเจริญเติบโตนะครับ เสร็จแล้วก็ตายไปนะครับ พวกนี้มันจะมากินเชื้อราอะไรพวกนี้นะครับ น่าจะเป็นไปได้นะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อืม เดี๋ยวไปดูต้นอื่นต่อนะครับ เราเดินชม กันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ตัวโตนะครับ โตจริงๆครับตัวนี้ นี่ตัวนี้ดูมันกินนะครับ เฮ้ยมันกินเปลือกยางจริงๆนะครับ ดูนะครับ ดูพฤติกรรมมันนะครับ ดูมันกินนะครับ มันกินเปลือกยางจริงๆครับท่านผู้ชม ดูนะครับ มันจะกัดนะครับ พยายามพยายาม หันกล้องให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ชัดๆกันนะครับ ดูครับ โอ้ย ดูให้ ชัดๆนะครับ ข้างๆกล้องท่านผู้ชมเห็นมันเป็นปลวกดินนะครับ ปลวกชนิดนี้มัน ขึ้นกิ่ง กินกิ่ง ยางแห้งนะครับ ไม่ทำอันตรายต่อต้นยางนะครับ แต่มันเกะกะนะครับ เวลาเรากรีดนะครับ ใบมีด ถ้ามาโดนแล้วมันจะหมดคมเร็วนะครับ ถ้าถ้า อยู่ที่หน้ายางควรเอาออกนะครับ แล้วค่อยกรีดนะครับ นะครับ มันเดินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ย ขี้แล้วนะครับ ขี้โดนมือเลยนะครับ บางทีในจอกยางนะครับ มันจะขี้ใส่อยู่เป็นเม็ดดำๆนะครับ เป็นเหมือนกับ ปุ๋ยอัดแท่งนะครับ แต่เม็ดมันจะเล็กนะครับ หนอนพวกนี้นะครับ จอกยางที่เราหงายไว้นะครับ นี่ครับ โอ้ ต้นอื่นจะมีอีกไหมนะครับ มันมีน้อยนะครับอาบัง B หนึ่ง มันบัง B สอง มันตัดหญ้าไป เรื่อยๆนะครับ มีน้ำในจอกยางเมื่อคืน เมื่อวานฝนตกนะครับ ลบ พยายาม ความจอกหน่อยนะครับ นะครับ เจอตัวหนึ่งแล้วนะครับ มีน้อยนะครับ มันจะหมดไปตามฤดูกาลนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ